สวัสดีครับพ้อกับช่องบ่าวยงครับมื้อนี้บรรยากาศยามเช้าครับ เก้าโมงเช้า เก้านาฬิกาเห็นบ่ฤกษ์งามยามดีครับมื้อนี้มาส่งรถแทรกเตอร์โอ้รถ <laughs> รถเกี่ยวนะครับ DC เจ็ดสิบนะ จี Pro นะครับ ตัวนี้มาส่วนอำเภอสำโรงครับ ตัวนี้ใส่หิมทางเลย รถก็หลายคัก <laughs> ขึ้นได้บ่ครับแม่ ขึ้นไปเทิงอะไรครับนี่จับนี่ขึ้นครับ
แม่ขึ้นบ่ได้แล้วลูกหลานเอ้ย
<laughs> นี่การบรรยากาศนะครับ เจิมรถนะครับ <laughs> ผู้ใดมักผู้ใดสนใจนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้ก็ถ้าเบิ่งอีกนะครับว่า มื้อต่อไปนะครับ ผมจะไปส่งรถหยังต่อนะครับ ไปเบิดนะครับ ทั่วประเทศนะครับ ผู้ใดสนใจรุ่นใดนะครับ ก็รอชมนะครับ ผู้ใดชมอยู่ก็ เบิ่งนะครับว่า บางเทื่อนะครับ ผมอาจจะได้ไปส่งรถ ให้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนำครับ สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ เอาส่ำนี้ล่ะ สวัสดีครับ